สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำ ชุด เสื้อฝานะครับใส่รถ Yamaha ฟีโน่ มีโอ นูโวรุ่นเก่านะครับตัวนี้เป็นลูกสแมัชแท้ขนาด 54 มิลนะครับฝาเป็นฝาแต่งของใหม่มือหนึ่งนะครับวาล์วไทเกอร์นะครับ เป็นแบบหลอดตรงเปิด port พร้อมใช้งานอุปกรณ์ในฝาชุดนี้ ครบทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกสแมัชแท้ไซส์ 50 ขนาด 54 มิลนะครับเป็นลูกแท้ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ หลบวาล์วปัดโค้งนะครับ เพื่อหลบข้อเหวี่ยงชักเดิมนะครับ พร้อมเสื้อสูบขนาด 54 มิลนะครับ ของใหม่ตัวนี้ตีปอก 59.5 มิลนะครับใส่แข้งเดิมนะครับเหลือคว้านได้อีกเยอะเลยนะครับคว้านปล่อยตกนะครับตัวนี้จะเป็น กล่องนะครับลูกสูบ มีแหวนชุดหนึ่ง ในแหวนก็จะมีสลักนะครับคลิปล็อก ชุดนี้ ก็จะเป็นแคมนะครับแคมแต่ง แคมก็จะมาพร้อมลูกปืนแคมนะครับลูกปืนแคมตัว นอกตัวในนะครับตัวในก็จะอยู่ในฝาตัวนอกก็ติดอยู่กับแคมนะครับ ฝาตัวนี้ก็จะเป็นวอลไทเกอร์อย่างที่บอกไปนะครับฝาแต่งของใหม่มือหนึ่งนะครับ เป็นแบบหลอดตรงหลอดเหล็กนะครับใช้งานยาวๆนะครับ เปิด port พร้อมใช้งาน หัวเทียนเขายังเป็นหัวเทียนเดิมอยู่นะครับ บ่าวาล์วยังดีเลยนะครับ ใส่ได้ทั้งชักเดิมแล้วก็รถทำชักนะครับ นี่เลยนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็อุปกรณ์ในฝานะครับตัวนี้มีตัวตั้งโซ่เราลิ้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีน็อตตัวยาวให้ด้วยนะครับ ใส่สวยงามนะครับ จัดไปให้ชุดหนึ่งแล้วก็มีซีลกั้นวาล์วแท้ นะครับประกับวาล์ว4ตัวนะครับประเกนตีนเสื้อแท้ใส่ลูกสแมัชเรา มีบูทนะครับให้ไป เป็นบูทปลายก้านนะครับ ก็รีเทนเนอร์แท้กึ่งล้างนะครับหัวเทียนเข็มหัวหนึ่ง ครับกระเดื่องวาล์วเจียคอแล้วนะครับสปริงวาล์วแท้คู่หนึ่งแกนกระเดื่องแท้นะครับแหวน ก่อนรองก่อนใส่สปริงวาล์วนะครับคู่หนึ่งแล้วก็ มี ตัว อันนี้เป็นสปริงวาล์วตัวในแท้นะครับ แล้วก็แผ่นปิดลูกปืนแคม ฝาปิดตัวน็อตตั้งวาล์วปิดตัวนี้นะครับ มีให้นะครับ ครบชุดซื้อไปตัวนี้ยกหัวเลยนะครับ ก็ซื้อไปก็ได้ของครบตามนี้เลย ก็ซื้อไปสามารถถอดเสื้อฝาเดิมออกไปนะครับ ใส่ชุดนี้เข้าไปแทนนะครับ ถ้าคุณมีคอลีดมีคาบูอยู่แล้ว จับใส่ใช้งานได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ ซื้อขาดอย่างเดียวไม่มีสับของนะครับ สั่งซื้อติดต่อเข้ามาได้นะครับใน Facebook Pethmotor นะครับ